ธรรมะสวัสดี ขออนุโมทนาบุญแก่ทุกท่านที่ได้เข้ามารับฟัง นิทานชาดกพระเจ้า500ชาติ ซึ่งเป็นเรื่องราวในอดีตชาติก่อนการตรัสรู้ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันแฝงไว้ด้วยหลักธรรม ก่อนรับฟัง กรุณากดติดตามเพื่อเป็นสะพานบุญให้แก่ศาสนาสืบไป นิทานชาดกพระเจ้า500ชาติ ตอนวัฏชาดก นกคุ้มโพธิสัตว์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีนกคุ้มผัวเมียคู่หนึ่งกำลังมีลูกน้อย ทุกวันนกคุ้มจะต้องออกไปหาอาหารเพื่อมาป้อนลูกน้อยเป็นประจำ เช้าวันหนึ่ง เกิดไฟไหม้ป่ารอบๆ นกต่างๆพากันบินหนีตายกันไปหมด รวมถึงนกคุ้มด้วย เมื่อพ่อแม่นกคุ้มหนีออกไปแล้ว ปล่อยให้ลูกน้อยนั้นผจญภัยอยู่ตัวเดียว ส่วนนกคุ้มตัวน้อย เมื่อเห็นไฟไหม้ใกล้เข้ามา ก็รำลึกถึงคุณของศีลว่า คุณแห่งศีลมีอยู่ในโลก ความสัตย์จริง ความสะอาด และความเอ็นดูก็มีอยู่ในโลก ข้าพเจ้าจะทำสัจกิริยาที่ยอดเยี่ยม ข้าพเจ้าพิจารณากำลังแห่งธรรมะ ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าทั้งหลายในปางก่อน อาศัยกำลังสัจจะขอทำสัจจกิริยา แล้วกล่าวขึ้นว่า
ปีกของเรามี แต่บินไม่ได้ เท้าของเรามี แต่เดินไม่ได้ มารดาบิดาของเราออกไปหาอาหาร นี่ไฟป่า เจ้าจงถอยไป
ด้วยอำนาจแห่งการทำสัจจกิริยาของเจ้านกคุ้ม ทำให้ไฟป่าดับหมดสิ้นลงไปทันที ธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงรำลึกถึงคุณแห่งศีล ปฏิบัติตามศีลที่ควรกระทำ จะทำให้เรารอดจากภัยพิบัติได้ คนที่มีศีลมีสัตย์จะได้รับการคุ้มครองป้องกันให้ปลอดภัย พุทธศาสนสุภาษิตประจำเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สัจจังหเว สาธุตรัง รสานัง คำสัตย์จริงเลิศกว่ารสทั้งปวง สีลังกวัจมะพุตัง ศีลเป็นเกราะอย่างอัศจรรย์ ธรรมะสวัสดี จัดทำโดยธรรมะเรดิโอ